สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิว Kamen Rider Valkyrie Rushing Cheetah นั่นเองนะครับ โอเค ออกมาสักพักแล้วล่ะครับ หน้ากล่องนะฮะ ข้างๆนะครับ ด้านหลังก็เป็น ท่าโพสนะฮะ บนกล่อง นะตูดกล่อง นะครับ ภายในกล่องก็ให้มาเหมือนเดิม นะครับ จะมีคู่มือ วิธีการเล่น นี่นะ อันนี้ก็เป็น วิธีการ ใส่คีย์ นะครับ แล้วก็เหน็บปืน ก็ที่แปลงร่างของเขา นะ โอเค ส่วนอุปกรณ์ของแถมภายในถาดเนี่ย ก็ มีมาให้เท่านี้เลยนะครับ มีมือมาให้ทั้งหมด 1 2 3 4 4 คู่นะครับ รวมที่ตัวก็เป็น 5 นะ ก็ไม่มีอะไรปืนก็เหน็บอยู่ นะครับ ในส่วนของรายละเอียด Body Figure ของ Valkyrie นะครับ ต้องบอกว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะฮะ ก็จุดเด่นเนี่ย ก็ทั้งตัวของ Valkyrie เขา นะครับ ก็ตรงหัวเนี่ยก็จะเป็น เสือปะไม่แน่ใจ นะ ช่วงตาก็ เคลียร์ใสสวยงามมากสามารถมองวัสดุข้างใน นะครับ จะเป็นตะข่าย นี่เลย นะ แล้วก็ช่วงตัวของ Valkyrie เนี่ยก็จะแบ่ง สีนะครับ ฝั่งนี้สีส้ม ฝั่งนี้สีขาวนะครับทำออกมาได้ดีนะ เห็นจุดเด่นรายละเอียดอะไรได้ ชัดเจนมากๆนะครับสำหรับ S.H. Figuarts นะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะบ่น <laughs> คือไอตัวเข็มขัดที่ติดเนี่ย หลุดบ่อยโคตรเหมือนกับวอลแคนเลย นะครับ นี่นะผมจะหมุนให้ดู นะ ทำมาได้ดีมาก นะครับ นี่ฮะ ช่วงมือ เดี๋ยว นี่นะฮะ ช่วงมือก็ แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ รายละเอียดเล็กน้อยของ Valkyrie นะ ข้างนี้ก็เป็น ด้านโทนสีขาวของเขา นะครับ ส่วนขาก็เหมือนกันก็จะมีรายละเอียด ที่เหมือนกับบน ตัว figure นะฮะ แบบนี้นะครับ ส่วนสีขาวก็ไม่มีเป็นแบบ เรียกว่าอะไร รูๆวะ รายละเอียดของตัวอาวุธ ตัวแปลงร่างของ Valkyrie นะครับ นี่นะก็เหมือนกับของ Vulcan เลยตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ key นะฮะ นี่นะ ก็ขอไม่เอาออกมาแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีรายละเอียด นะ ทำออกมาได้สวยเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมือ part ที่มาให้ในกล่องเนี่ยก็จะเหมือนกันทุกมือผมก็เลยขอหยิบ มาแค่มือเดียวนั่นก็คืออันนี้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวจะ เปลี่ยนมือให้ดูนะ เดี๋ยว ก็ หามุม นี่ฮะ มือนี้คล้อง โอเคก็จะได้ Valkyrie ติดมือเอ้ยติดอาวุธแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนมือก็เป็น มือนี้นะฮะก็ดึงเข้ามา นี่ นี่ฮะก็จะ ได้ เปลี่ยนอาวุธเป็นที่เรียบร้อย นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกด subscribe ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้channel ของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม